สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมารีวิวคุกกี้ตัวใหม่กัน เจ้านี่เลยคุกกี้รสลูกอมมิ้นท์อ่าก็เป็นตัวที่น่ารักดีแล้วก็น่าสนใจนะครับไปเราไปดูข้อมูลกัน ตัวนี้เป็นคุกกี้เกรด Epic สาย support ตำแหน่งจะเป็นแนวหลังนะครับ cool time skill อยู่ที่ สิบเจ็ด วินาที ส่วนตัวผมมองว่าแอบนานไป เพราะว่าเป็นกองหลังด้วย เออ อาจจะช้าไปหน่อย แต่ก็เดี๋ยวต้องไปลองใช้งานจริงนะครับ skill เสียงแตรสดชื่น เป่าแตรหอยสัง เพื่อเรียกปลาวาฬมิ้นท์อ่า เรียกปลาวาฬมิ้นท์ออกมานะครับ แสดงว่ามีโอกาสเป็นสาย summon แต่สดชื่นจะช่วยฟื้นฟูเพื่อนร่วมทีม และมอบ buff ลดความเสียหายและลด debuff นะครับ ว้าว เมื่อปลาวาฬปรากฏตัว ก็จะสร้างคลื่นมิ้นท์เพื่อสร้างความเสียหายธาตุน้ำให้แก่ศัตรูแนวหน้า โอ้ มีธาตุน้ำด้วย และจะฟื้นฟูเพื่อนร่วมทีมเท่ากับปริมาณความเสียหายจำนวนหนึ่ง หลังจากการปรากฏตัวของปลาวาฬมิ้นท์ก็จะพ่นน้ำเย็น สดชื่น และมอบโล่พลังชีวิตให้แก่คุกกี้เพื่อนร่วมทีม ในขณะที่ลูกอมมิ้นใช้ skill จะยิ่งทนทานต่อเอฟเฟกต์รบกวนการใช้ skill ได้มากขึ้นนะครับ โอ้โห ค่อนข้างน่าสนใจเลยเพราะว่า patch เนี้ยอย่าลืมมันมีอะไรที่แปลกใหม่เพิ่มมาก็คือ skill ของธาตุน้ำนะครับ อย่าง Black Pearl นางฟ้าทะเลเนี่ยอาจจะ combo กับตัวนี้ได้ และก็ skill จะคล้ายๆกับอ่าเหมือนเป็นพาเฟ่ผสมกับ Snapdragon แล้วก็มีการ heal ที่สำคัญเป็นสาย summon ด้วยหรือเปล่าเนี่ยเราจะต้องไปลองกัน แต่อาจจะใช่นะครับ เพราะว่ามีการเรียกปลาวาฬมา แล้วก็มีโล่ด้วยนะ โอ้โห ตึงเกิน ถัดมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ฟื้นฟูพลังชีวิต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ลด debuff สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สิบห้า วินาที โอ้โห นานมาก ลดความเสียหายเพิ่มเติม สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สิบห้า วินาทีนะครับ โล่พลังชีวิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนาน ห้า วินาที โล่พอๆกับเพียวเลย ความเสียหายจากคลื่นมิ้นท์อยู่ที่ หกร้อย จุด หกร้อยเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โห แรงเหมือนกันนะครับ ด้วยความที่ว่าเป็นสาย support เนี่ย เป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงนะครับ ฟื้นฟูพลังชีวิตด้วยคลื่นมิ้นท์ ฟื้นฟูพลังชีวิตเท่ากับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายจากคลื่นมิ้นท์ ฟื้นฟูสูงสุด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ปัจจุบันของคุกกี้ ลดลูกอมมิ้นท์นะครับ โอ้โห skill แบบเวอร์วังมาก อ่า เดี๋ยวเราไปเทียบ skill กันในแต่ละส่วนก่อนนะครับ อ่า จะเทียบกับ Snapdragon ในส่วนของโล่ แล้วก็ปริมาณการ heal อันนี้มัน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ทุกหนึ่งวินาทีนาน เจ็ด วิ อันนี้ก็เอาไปคูณ เจ็ด อาจจะหนีห่างกันไม่มากเท่าไหร่ ตัวเมื่อกี้ ไม่มีการต้านทานการ stun หรือไม่มีการการ stun นะครับ ถ้าเจอทีม stun อาจจะโดนอยู่ อ่ะก็ว่าไปโล่นี้ โล่ สิบสามจุดห้า นาน ห้า วินาที โล่นี่พอๆกันนะครับ อันอันเมื่อกี้ สิบสามจุดห้า อันนี้อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค อ่ะถัดมา แล้วความเสียหาย อยู่ที่ สิบสี่จุดห้า สิบสี่จุดห้า ตัวนี้ลดอยู่ที่ อ่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้อาจจะนานกว่า อันนี้อาจจะได้เยอะกว่านิดหน่อยนะครับ แล้วก็อาจจะนานกว่าด้วย สิบ วิ อ๋อ อันนี้นานกว่านะครับ อันนี้ สิบห้า วินาที โอ้โห เอาเรื่องว่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจในสัดส่วนนี้นะครับ ส่วนโล่อะไรเนี่ย ผมมองว่าเดี๋ยวต้องไปรอดูการใช้งานจริง ท็อปปิ้งแบบไหนที่มองว่าเหมาะสมนะครับ จากที่ดูมาอาจจะเป็น cool time ออฟรองลดความเสียหาย แล้วก็พลังโจมตี หรือไม่ก็อาจจะเป็นลดความเสียหาย แล้วก็มีออฟรอง cool time ติดมานะครับ เดี๋ยวลองใส่เป็น cool time ลดความเสียหายก่อนละกันนะ แล้วขอเอาจากสมุนไพรไปเลย เพราะว่าสมุนไพรเนี่ย อาจจะต้องพักเบรกไว้ก่อนและ <laughs> เล่นมานานแล้วนะครับ ล็อกสตาร์หรอ สเบอา พาเฟ่ถอดไม่ได้ด้วย เอาเอาเท่าที่ได้ก่อนนะครับ โอเค ปึ้ง ปึ้ง อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของ skill กัน เนื่องจากว่า arena เพิ่งจะรีเนี่ย เดี๋ยวผมขอลอง test กับเพื่อนในอันนี้ก่อนเลยก็ได้เนี่ย เพราะว่า rank ส่วนใหญ่มันเพิ่งจะรีนะครับ ระบบมาใหม่หมด อ่าทีม ถ้าลองในทีมที่เป็นซีรอนอาจจะงงนะครับ ดังนั้นเราขอลองในทีม meta ปกติก่อน เอาเป็นทีมมังกรละกัน นี่นะ แล้วก็เอาใส่ตัวล่าสุดไปนะครับ ปึ้ง โอ้โห แบบนี้ damage จะเยอะเกินไป ดังนั้นจะต้องมีตัวอื่นๆมาเสริมสักหน่อยนะครับ ผมขอใช้เป็น อ่า แสงจันทร์ละกัน ง่ายๆดี ปึ๊บ แบบนี้นะ ตึ๊บ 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 เราจะค่อยๆดู skill ไปด้วยกัน อันนี้ใส่เป็นตำรา มา ขออนุญาตตีนะครับ skill มันแบบหลายตัวผสมกันก็คือง่ายๆเหมือน Snapdragon แต่ว่าไม่มีการการ stun เนอะแล้วก็เป็นอ่า Snapdragon ที่ทำ damage ได้รุนแรงนะครับ เดี๋ยวดูนะ ปึ๊บ โอ้ skill เขาก็ออกได้อยู่ เขาออกได้อยู่นะครับ อ่ามีปลาวาฬเห็นไหมถ้าเราลองสังเกตนะครับ ถ้าเราลองสังเกตเมื่อกี้เหมือนจะมีตัวอะไรโผล่มา อ่าลองดูถึง skill มาแล้วครับ ภาพจะค่อนข้างเยอะ ปึ้ง อ่า โอ้โห เฮ้ย มันก็ทำให้ทีมได้ฮิวได้ดีนะครับทุกคน เออ แสงจันทร์น่าจะเป็นธาตุแสงใช่ไหม ไม่ใช่ธาตุน้ำใช่ไหมครับ ปึ๊บ อ่ะลองดูเขามา ปึ๊บ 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 โอ้ โดนว่ะ โดนว่ะ แต่ว่าเราก็สวนได้อยู่นะทำมาเล่นไป ปริมาณการ heal มันสามารถเทียบกับ Snap ได้เลย เพราะว่าดาวเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ อาจจะมีความยากในเรื่องของการทำท็อปปิ้งด้วยประมาณหนึ่ง เพราะว่าถ้าดาวน้อยเนี่ยคุณต้องไปเน้นออฟรองและความเสียหาย ไอ้พวกสาย support ส่วนใหญ่จะเก่งก็ต่อเมื่อดาวเยอะมากๆเนี่ยเออเห็นผลชัดเจนนะครับ อืมก็ ส่วนตัวผมมองว่าน่าจะ combo กับธาตุน้ำไว้ก่อนว่ะ พวกนางฟ้าทะเลอะไรพวกเนี้ย แต่เรา ยังไม่ได้แบบปั้นมันจริงจังนะครับ อ่าลองดูปริมาณการ heal ก่อน ปริมาณการฟื้นฟูนะครับ อยู่ที่เก้าล้านกว่า โอ้โห ใช้ได้ ใช้ได้นะครับ ไม่แย่เลย heal แรงกว่า Snapdragon ด้วยนะทั้งที่ดาวเนี่ยน้อยกว่าเขาหนึ่งดาวนะครับ และ อ่า Snapdragon มันเป็นในนี่ด้วย cool time ล้วนที่น่าจะออฟลองเนี่ยเร็วกว่านะครับอืมโอเค ถ้าใส่นางฟ้าทะเลไปเนี่ยมันน่าจะยังเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าต่อให้มันมีระบบใหม่เข้ามา แต่ด้วยความที่ว่าเรายังไม่ได้ไปปั้นไอ้ระบบใหม่มันนะมันอาจจะยังไม่เข้า อ่าลองหาธรรมดาตีดูก่อน ปึ๊บ อ่า ลองเป็นตัวที่อาจจะเป็นธาตุน้ำไหม อ่าเราเราขอลองเป็นสตาร์ดัส ผมใส่ท็อปปิ้งไว้ปะเนี่ย อ่ะโอเค ลองดูสตาร์ดัสนะครับ ไม่ก็อาจจะต้องเป็นซอเบเอ้ยซอเบเป็นธาตุน้ำหรือเปล่าวะ <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะจับซอเบไปลองกันนะครับ อ่ะลองดูก่อน อีกอย่างที่อยากลองคือ summon แต่ summon นี่คงต้องทำคลิปแยกนะครับ ไม่งั้นจะนานเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันเหมือนจะมีอะไรโผล่มานิดหน่อยนะครับ ซึ่ง น่ารักมากเห็นไหมสีขาวๆเนี่ยเออเดินไปด้วยว่ะเดินไปด้วย อืมเอ้ยช่วยป้าช่วยป้า <laughs> ล่อ skill อยู่นานมาก อาจจะมีอาการ lag หน่อยนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเพิ่งจะอัปเดตมาเนอะ อืม ไป โอ้โหโอ้โห โดนว่ะโดนว่ะ เจ็บหนักเจ็บหนัก หิวขึ้นมา ตอนนี้รู้สึกไปกระธาตุไฟพวกมังกรอะไรพวกนี้จะแอบขัดขัดเหมือนกันนะครับถามว่ายืนได้ไหมยืนได้แต่ อ่ามันอาจจะยังไม่เข้ากันเพราะว่า buff มันสนับสนุนธาตุน้ำชัดเจนเลยจากที่ดูกันนะครับ อ่ะดูปริมาณการฮิวก่อน ปริมาณการฮิวนะครับถ้าเราเทียบกันเนี่ย นั่นชัดเจนสองสามตาแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะแรงพอๆกับ Snapdragon เลยเอาเป็นว่าถ้าดาวน้อยกว่า Snap มันก็สามารถใช้งานในเรื่องของการฮิวเนี่ยได้ดีกว่าแล้วนะครับถ้าน้อยกว่าดาวสองดาวไม่น่ามีปัญหาถัดมาอยากจับไปลองกับธาตุน้ำว่ะแต่ปัญหาคือ มันจะ เข้ากันขนาดไหนอะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตจับซอเบไปใส่นะครับแบ็คเพิร์ลก็ได้อ่ะส่วนตัวผมว่าแบ็คเพิร์ลก็ยังโอเคอยู่แล้วก็ซอเบ อ่ะลองดูนะครับมันมีธาตุบอกหรือยังวะในไอเนี่ย นี่ นี่คืออะไรอะ skill อ๋อ skill มันเหมือนจะยังไม่มีธาตุบอกนะครับทุกคน ธาตุคุกกี้มันดูตรงไหนวะลืมไปแล้วอะ อ่ะเป็นว่าประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ โอเค โอเค อ่า ถ้าใส่ลดความเสียหาย อันนี้ใส่อันแรกก่อนละกัน มันมีตั้งค่าผู้นำด้วยนะครับ ระบบใหม่ อ๋อ ตั้งค่าผู้นำหากเลือกคุกกี้ที่มี Yam Stone อ๋อ จะต้องทำไอ Yam Stone นั้นก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไป ลองดู skill เจอธาตุไฟ เฮ้ย เราต้องกินธาตุไฟแล้วเปล่าวะ ถูกไหม skill ธาตุน้ำนะครับ อย่างที่บอกจะเพิ่งไปตัดสินในเรื่องของความแรง damage อะไรมากมาย ด้วยดาวเขาเนี่ย แล้วก็ด้วยสายของเขามันจะไปทาง support มากกว่านะครับ เราดูที่ปริมาณการ heal แล้วก็จังหวะเบื้องต้นก่อน เสียดายว่าลองกับ summon ไม่ได้ แล้วนางฟ้าทะเลอะไรพวกนี้ยังไม่ทำ Yam Stone นะครับ เสียดายมาก ไม่เป็นไรเราให้เป็นการประกอบการตัดสินใจไปก่อนนะครับ อยู่ในทีมนี้ซับความเสียหายไปซอเบโดนหนักมาก โอ้โห แต่ว่าแต่ว่า damage เหมือนจะแรงกว่ารอบเมื่อกี้นะครับ อันนี้เป็นทีมเดิมที่เราเจอกับตาเมื่อกี้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บอือหือแต่ก็ทนไม่ค่อยได้นะครับ อ่า แรงไหมแรงไหมปึ๊บ โอ้โห โดนว่ะ <laughs> คงต้องทำ Yam Stone ก่อนจริงๆนะครับ ถึงจะเห็นศักยภาพ อ่า ด้วยการ heal เนี่ย แรงกว่าอย่างที่บอกแน่นอนอันนี้กล้า confirm เลย เพราะว่าท็อปปิ้งเนี่ยเป็นเซตที่ใกล้เคียงกันนะครับ แล้วเอ cool time ของ Snapdragon เนี่ยแอบจะเร็วกว่าเล็กน้อยด้วย ดังนั้นตัวนี้จัดว่า heal แรงอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่าลองตีกับคนอื่นก่อนก็ได้ แต่ลองกับคนอื่น อ่า ผมจะลองในทีมที่เป็นนางฟ้าทะเลเลยก็ได้ไหมนางฟ้าทะเลเลย เพราะว่าอาจจะ test ได้นะครับ ลืมไปแล้วอ่ะนางฟ้าทะเลมันใส่ท็อปปิ้งไงวะ เราไม่ได้ใช้นานมากอ่ะ เป็นแบบโห เกือบ เกือบปีได้นะครับทุกคน เกือบปีได้เลย <laughs> อ่าขออนุญาตใส่แบบเบื้องต้นไปก่อนนะ อย่าเพิ่งไปลงลึกอะไรมากมายนะครับ ใส่ไปโจมตีล้วนไป skill สมัยนี้มันอย่างเงี้ยแหละ อันนี้จะเป็นธาตุน้ำที่คาดว่าน่าจะไปด้วยกันได้ดีนะครับ แต่ต้องทำ Yam Stone ก่อน อย่างที่บอกเลยแล้วแม่งน่าจะทำยากด้วย เพราะว่าเป็น Legendary ปุ๊บ ส่วนทีมตีบอสด้วย skill มันผมมองว่าน่าจะยังไม่ค่อยเหมาะกับทีมตีบอสหรือเปล่า อาจมันจะมีทีมพวก Snapdragon ตีบอสมังกรนะครับ อาจก็ต้องลองดู แล้วอย่าเพิ่งไปตัดสินเนี่ย ฟ้าทะเลก็ต้องเป็น cool time ด้วยวะ สิบเอ็ดจุดแปด ป่ะเนี่ยแตกไปแล้วนะครับนะฟ้าทะเลก็แอบบาง แอบบางไปหน่อย ปื๊ด ปื๊ดนะครับ หืม โดนหนักเลย ก็ยัง ส่วนตัวผมมองว่าก็ยังแบบต้องรอทีมที่ดีก่อน แต่นางฟ้าทะเลเนี่ยมีแววนะ แต่ต้องรอ อ่า อย่างที่บอก อัปเกรด ให้ตึงขึ้น ความแรงการ heal ใช้ได้ เดี๋ยวลองเป็น heal เดี่ยวไหม หรือจะลองไปกับทีมซีรอนอะไรพวกนี้ไหมครับ เพราะว่าทีมธรรมดาดูแบบยังไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอเช็ค arena แป๊บหนึ่งนะครับ โห arena ระบบใหม่มาก อันดับดูตรงนี้ใช่ไหม ยังไม่มีใครใช้นะครับนะเวลานี้อาจจะเป็นเพราะเซิร์ฟมันเพิ่งจะรีมา โอ้โห ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับ อาตีกับเพื่อนเหมือนเดิม จะได้รู้ว่าเออเป็นยังไง โอ้ยคนนี้อยู่ master สี่แล้วแสดงว่าเอาเรื่อง อ่า เดี๋ยวจะกลับไปใช้เป็นทีมซีรอนก่อน แต่ผมจะเอาตัวนี้ใส่ไปในส่วนของ Snapdragon แทนไปเลยนะครับ นี่เลย ใส่แทนกัน มา ก็วนกลับไปทีมเดิมๆ <laughs> เออ ปริมาณการฮิวผมมองว่าน่าจะสู้ในส่วนของ Rockstar ไม่ได้หรอก แต่มันได้เรื่องของการซับความเสียหายมา ที่เพิ่มเติมมานะครับ แล้วก็โล่พลังชีวิต ก็เหมือนแบบแทน Snapdragon ได้นะ เหมือนแทนได้ถ้าไม่ได้เจอทีมที่มี stun อะไรพวกนี้ แต่ Snapdragon จะดีกว่าตรงที่เป็นอมตะนะครับ ปึ้งปึ้ง เนี่ยก็ยืนได้สบายนะครับ ด้วยปริมาณสามดาว พลังชีวิตต่างๆจะค่อนข้างอ่าสูงพอสมควร เพราะว่าเป็นสาย support นะครับ ไม่ใช่สาย damage อะไรขนาดนั้นเนี่ย อือหือ อือหือ โดนว่ะ โทสะทำงาน ก็ได้นะครับ ก็แอบเล่นได้ไม่น่ามีปัญหาอะไรสำหรับทีมซีรอน เพราะว่ามันก็แค่เปลี่ยนแปลงตัว heal ไปเรื่อย แต่ส่วนตัวผมมองว่าทีมซีรอนทีมเดิมก็โอเคอยู่แล้วนะครับ เนี่ย มันก็ฝ่าไปตามสไตล์ของเขา เจาะเจาะไปเรื่อยๆ เจาะไป โอ้โห ซีรอน ซีรอน <laughs> เออ ถ้าใส่ในทีมซีรอนมันก็ได้อีก feel หนึ่ง ได้อีก feel หนึ่ง หรือจะลองเป็น อ่ะเดี๋ยวตีทีมเดิม ลองเป็นสองตัวไหมครับ มันจะยิ่งอึดกว่าเดิมสิ เพราะเป็น อ่า ซับความเสียหายสอง สามตัวเลย ถูกไหม Snapdragon ซับความเสียหาย อีกตัวนี้ก็ซับความเสียหายด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวขอเช็คในเรื่องของพลังชีวิตหน่อย พลังชีวิตนะสามดาวเนี่ย อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน ตัวนี้หนึ่งแสน อ่า หนึ่งแสนหกหมื่น เอ้ย แอบสูงเหมือนกันนะครับ พลังชีวิตแอบสูง ถ้าเทียบกับพวกสายซับสายรักษาพวกนี้ อ่ะ เมื่อกี้แสนเก้าใช่ไหมเอ้ย ใกล้เคียงกันเลย ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับ สำหรับ อ่า ตัว support ตัว heal เอเชียคิก เอเชียคิกนะครับ เมื่อกี้เราใช้ อ่า สลับกันแค่เจ้านั่นนะครับ อ่า ลองดู สลับกันแค่ตัว heal เจอทีมเดิมเลย เดี๋ยวดูผลลัพธ์ว่าจะแตกต่างกันไหม โดยการใส่ตัวซับความเสียหายถึงสามตัวแบบนี้ โอ้โห ซีรอนมึงจะอึดขนาดไหนวะ <laughs> เออ เอาสิ เอาสิ อ่ะ เปิดไป เปิดเกมไป โอ้ยอย่างอึด มันเป็นโล่สองตัว แต่ว่าแตกว่ะ <laughs> มันเป็นโล่สองตัวด้วยนะครับ แต่ล็อกสตาร์มันได้ไอเนี่ย ได้ได้อังกอร์มาไง มันก็จะฮิวเต็มหลอดได้นะครับ โอ้โห ลองดูเป็นไง ปุ๊บก็ดีกันคนละแบบอะเออ มันใช้คำว่าดีกันคนละแบบว่ะ ไม่ไม่แบบไม่ไม่แยกไปกว่ากัน แค่ว่าใครชอบสไตล์ไหนนะครับ แต่อันนี้ก็แอบโอเคนะ มันได้เรื่องของการซับสองตัว สังเกตได้ว่าถ้าเป็นล็อกสตาร์เนี่ย มันจะมีตัวตายเว้ย ตายเร็วกว่านี้นิดหนึ่งนะครับ ปริมาณการ heal เนี่ย เนี่ย โอเคเลย นั่นมีตายครั้งหนึ่ง เออ ทีมซีรอนเข้าเฉยเลยว่ะ แต่ทีมธรรมดานี่ต้องรอนางฟ้าทะเลอย่างเดียวนะครับ อันนี้มั่นใจต้องรอนางฟ้าทะเลกับแบ็คเพิร์ล อ่ะเดี๋ยวลองดูอีกอีกสักตาหนึ่ง อ่ะสุ่มเลยคน อ่ะคนนี้ก็ได้ ตึงๆนะครับ ดันเข้ากับทีมซีรอนได้ดีนะ เพราะว่าทีมซีรอนยังไงมันก็ต้องยื้อเกมไปเรื่อยๆนะครับ ยื้อไปแล้วก็ไปเน้นจบในช่วงท้าย ดังนั้นตัวฮิลที่ฮิลแรง หรือว่าตัวฮิลที่มีการ buff และความเสียหายเนี่ยไปด้วยกันได้สบายอยู่แล้ว ไม่น่ามีปัญหาอะไร ส่วนทีมอื่นๆนะครับ ผมว่าก็ต้องไปเป็นฮิลคู่ฮิลเดี่ยวไม่น่าไหว ฮิลเดี่ยวอาจจะฮิลไม่ทันหรือไม่บางทีก็ ไปเจอทีมที่มี stun พวกนี้อาจจะยังลำบากอยู่ อ่า เอาละติดไหมโอ้ยรอบนี้แตกเลย <laughs> รอบนี้แตกเลย เพราะว่าเจอหลับไหลนะหลับไหลต้องใช้อังกอร์อย่างเดียวไปใช้ล็อกสตาร์ ลองอีกอีกสักรูปแบบไหมอีกสักรูปแบบเป็นฮิลเดี่ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วฮิลเดี่ยวนะครับฮิลเดี่ยวก็คือต้องเอา แต่ส่วนตัวมองว่าไม่ไหวหรอกอ่ะเป็นสตาร์ดัสละกันเนอะสตาร์ดัสนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวหน้าไปเป็นมังกรอ่ะจะเป็น meta ที่เจอบ่อยในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ต้องเปลี่ยนสมบัติหน่อย สมบัติเป็นตำราอ่ะทีเนี้ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันจะไหวไม่ไหวฮิวเดี่ยวเจอกันนะครับ แต่ว่าฮิวเดี่ยวเราเนี่ยเป็นตัวใหม่ฮิวเดี่ยวเขาจะเป็น Snapdragon ทีมก็ทรงใกล้เคียงกันซอเบกับแสงจันทร์เนี่ยถามว่าแตกต่างไหมก็มีความแตกต่างนะ ใน patch นี้ซอเบแอบแอบเฉิดฉายกว่าเล็กน้อยนะครับ เออ แต่ว่าแบบเก่งกันมากไง มันอยู่ที่ทีมด้วย แต่ผมมองว่าซอเบเก่งกว่าเล็กน้อยเนี่ย แตก อ่าดังนั้นก็เจอจุดบอดชัดเจนว่าเวลาใช้เป็นตัวฮิลตัวเดี่ยวนะครับ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ กดออกได้เลย ดังนั้นส่วนตัวถ้าดาวน้อยไม่ควรเอาไปเป็นตัวเดียว ควรจะไปเป็นฮิลคู่ ลงด่านไหมล่ะ ไหนๆก็รีวิวแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปลงด่านเบื้องต้นให้ดูแล้วกัน episode สัก นี่เลย สี่ขีดสิบสอง ไหนๆก็มีเก็บเศษพอดีนะครับ เอาเป็นตัวเดียวเลยนะ อ่า นี่ปุ๊บ Shining เหรอ ไม่เอา Shining ช้านะ เอาเป็น Stardust แล้วกัน snap ออกไปแล้วก็ใส่ ใส่เจ้า แสงจันทร์ไปนะครับ มาดูกันว่ามันจะ ทำให้ทีมเนี่ยแบกไหวหรือเปล่า โดน monster กระแทกหน้ามาหรือเปล่านะครับ <laughs> อาจจะตีบอสกิลได้ว่ะ แต่ทีมตีบอสกิลมันจะต้องเปลี่ยนไปเป็นธาตุน้ำใช่ไหม เพราะว่าตัวตัวนี้มันสนับสนุนธาตุน้ำด้วย เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ เนี่ย มีการพ่นน้ำเลือดเย็นและมอบโล่พลังชีวิต อืม สร้างขึ้น เพิ่มความเสียหายธาตุน้ำให้แก่ศัตรูแนวหน้า เออ ให้กับศัตรูแนวหน้านะครับ ถ้าไปกับแบ็คแบ็คเลมอนเนตแต่แบ็คเลมอนเนตมันก็ไม่ได้ตึงขนาดที่ว่า wave เดียวแตกเลยอ่ะ เออ เอาไว้ลงด่านก็สบายว่ะทุกคนเนี่ยฮิวอยู่นะครับ มีโล่มีอะไรครบๆเลย อืม สี่กว่าก็ถือว่ายากแล้วนะครับ เออ ได้ว่ะ มันคุมตัว damage อยู่นะครับ ดังนั้นมือใหม่กิบกิบแบบไม่มี Snapdragon เนี่ยตัวเนี้ยผมมองว่าจับไปใส่ได้นะ เออ มัน มันไม่ได้ถึงขั้นแบบฮิวด้อย มันฮิวมันฮิวแรง แค่ว่ามันอาจจะไปลองแค่ ตัวฮิว top top อย่าง Rockstar พวกนั้นน่ะ แล้วก็ buff มันโอเคนะ ส่วนตัวมองว่า buff โอเค แล้วตัวเขาเองก็มี damage ที่ไม่แย่เลยเนี่ย เห็นปะจบได้ไวมาก โอ้โห จบ episode master สี่ได้เร็วนะครับ <laughs> สามดาว ชิวๆ อ่ะลองดูปริมาณ damage เราไม่ค่อยได้สังเกตเลย เนี่ย เยอะกว่าแสงจันทร์ว่ะเราเล่นไปสังเกตจริงๆ เยอะกว่าแสงจันทร์นะครับ โอ้โห เออ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดูดี ดูดีนะ ส่วนตัวผมเชียร์เลย ตัวนี้น่าเก็บนะครับ ประมาณ อ่ะสามดาวถึงห้าดาวเบื้องต้นเอามาสะสมไว้ก่อน แล้วรอดูอีกสักประมาณ สี่ห้า วัน หรือไม่ก็เร็วๆเนี้ยไอ้พวก top serv เขาจะรีบปั้น Black Pearl แล้วก็นางฟ้าทะเล ไอ้ฟังก์ชันนี้กันนะครับ เนี่ยไอ้ฟังก์ชัน ในส่วนของการเรียกเป็น candy ก็ได้ จริงๆอ่ะมันคือ yam stone จริงๆมันก็เหมือน candy นั่นแหละ ถ้ามันทำแล้วมันอาจจะไปด้วยกันได้ดีนะครับ อันนี้มันเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่ไง โอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าคุกกี้โลลูอมมิ้นส่วนตัวผมมองว่าใช้ได้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ